ก็ไปโน่นตาไอ้แสงจันทร์ก่อน
อ๋อใช่ต้องแสงจันทร์ก่อนนู่น
อ่ะ จำขาดถามอีกหนึ่งไฟต์นี้สองยกแรกเนี่ย ไม่ออกเลยเหรอ
ก็
หรือไงเขาเขามาเร็วเหรอหรือไง
นะครับ ครับก็เดินเร็วครับ
วางแผนลูกพี่วางแผนไว้
อ๋อ
ครับผม
ไฟต์นี้เรา ชิงเดินเรา
มันก็เลยเดินออก
ไป
ปกติเราเราเป็นตัวเดินเนี่ย แล้วทีนี้มันก็ไม่ค่อยถนัดก็อ่าอ่าหลังๆมาเราก็บูเยอะเหมือนเดิมมันก็ไม่
อ๋อเออที่มาถอย
เราก็ต้อง
ไปจับทางได้ช่วง
อาศัยลูกเก่าเข้ามาช่วยครับ
บูอย่างเดียวก็ไม่ไหวใช่ไหม
จับทางช่วงไหน
ครับผม
จับทางช่วงไหน เข่าเหรอ่ะ
อ่าครับช่อง
เออดักเขาดักเขายังแก้เกมดีมาก
ใครเป็นคนใครเป็นคนสอนนะโทษนะ
ก็พ่อใหญ่ก็โทรมาบอกตลอดครับว่าเขาแพ้
โอ้ เหรอ
ตีนซ้ายแข้งซ้ายเนี่ยดักแทงซ้ายครับ
อ๋อ
อืมจังหวะดักแทงซ้ายนี่ถือว่าทำงานได้ดีในจังหวะเขาต่อยใช่ไหม
ครับ ครับจังหวะเขาต่อย
นี่เป็นลูกที่ลูกที่เราเตรียมเตรียมเกมเตรียมแผนมาจากค่ายเลยใช่ไหม
ครับ
ลูกนี้คือลูกแก้มา
เพราะว่าเขาเดินมาเราก็
ครับ
แทงยังไงมันก็โดนอยู่ครับเพราะว่า
อืม
เมื่อก่อนไปแพ้ยังไงนะ
แตกสองแผลครับ
อ๋อแตก
มาแทนด้วยมาแทนด้วย
อืม
อ๋อ
ครับแทน
ก็สูสีกันครับ
นี่นี่
ครับผมก็สูสีสูสีก็
สูสีไปแล้วก็ มีแผลแตกใช่ไหม
ครับผม ราคาก็ไม่ห่างเพราะพอฟันแผลแรกปุ๊บ
อืม
ก็ไปสองสามหนึ่งพอแผลที่สองก็เป็นสิบนะครับ
ตอนนี้เหลือเชื่อนะว่าเราชกไม่มีเลือด ปกตินี่ต้องแตกทุกไฟต์
เออ
ผมก็
กลัวกลัวไหม
ไม่ก็ ไออีกคนนึงก็รับไปแล้ว
กลัวไหม
เออ
รับแผลครับ
กลัวไหมกลัวไหมวันนี้กลัวแตกไหม
ก็ผมก็ภาวนาครับผมก็ภาวนาก็เขาก็เอา
แยงแยงอยู่ใช่ไหมแยงอยู่ใช่ไหม
เพราะว่าเราแพ้ศอกครับเขาก็เอาศอกมาแก้ครับ
อ๋อ
อืม
เพราะว่าปกติทุกไฟที่แพ้ก็คือแตก
เออ
แตก
แตกเกือบทุกไฟครับ
อยากเจอใครตัวนี้
อืม
ตอนนี้แหละครับ
ในใจมีไหมอืม
ตอนนี้ก็
มีไหมในใจ
ก็อ่าผู้ที่เหมาะสมครับ
มีไหมเออ มีไหม
อยากเจอใครคิดว่าเจอ
ได้ครับ
เออ
เรานี่น่าจะสนุกดูเดือดได้เสียเลย
ก็ ยัง
มีไหม
มีมีไหม
ไม่ได้คิดอะไร
เห
อืม
ครับ
รออยากชิงแชมป์ไหมน่ะ
ผมก็อยากจริงครับ
พิกัดเท่าไหร่พิกัดเท่าไหร่พิกัดเท่าไหร่
ก็แค่ร้อยยี่สิบหกเนี่ยครับ
ร้อยร้อยร้อยยี่สิบหกใครตอนนี้เป็นแชมป์อยู่
ก็
วิกร้อยยี่หกไง
ไอ้ชายล่า
ใครใครเป็นแชมป์อยู่
ใช่ล่ะ
ครับไอ้ไอ้เขาซาลาแชมป์
เอ้าก็โอเคนะ ไอ้ยไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่รายการใหญ่ตอนนี้เขาหาคู่อยู่นะชัยล่าหาคู่อยู่นะ
ก็ได้แค่ชิงแล้วครับผมก็คิดว่า
เอ้า เออไม่แน่นะไม่แน่นะ
เป็นไปได้ไหมตามความรู้สึกเราที่เราชกมวยมา
เป็นไปได้ไหมอยากเจอไหม
ไม่เราไอ้เออจำจำจำ
ยากครับเพราะเขาไล่เขาเร็วครับเขาเร็วกว่ากัน
ไม่ไม่เสียโบ๊ทตอนนี้เขาหาหาคู่ให้ชัยล่าอยู่ แล้วนี่เขาโอกาสเขาอยากชิงแชมป์ด้วย
อ่าใช่เพราะคนนี้ก็ลูกล่าอยู่
เออลูกล่าเอาลูกคนท้องเหรอ
คนนี้ลูกล่าคือลูกสุดท้องลูกคนสุดท้องลูกล่า
ลูกคนท้องเหรอ
เจอกับชายล่าก็ได้
ไม่ไหวครับ
อ่ะถามถามยอดมวยนิดนึง
เร็วเกินครับ
ไฟต์นี้ ท่องคาถาไงเขาถึงไม่ให้แตกถึงถึงไม่แตก
อ๋อก็บอกว่าให้ใจเย็นๆอย่าวู่วาม
เออ
อย่าวู่วาม
โอ้โห
คือคู่ชกเราไม่ใช่ผู้หญิง ถ้าผู้หญิงเราวู่วามได้
อ่าจะโอ
อืม
รีบๆครับมันเป็น step ครับแต่ครับแต่ชกแล้วก็แล้วแต่จะวู่วามกับแฟนก็แล้วแต่เขา
้ก็คืออันนี้คือ อ๋ออย่าวู่วาม โอ
อืม อันนี้คือทำหน้าที่อย่าวู่วามเสร็จหน้าที่วู่วามแล้วก็ไม่เป็นไร
้
ได้ครับ
เอางี้เหรอชัยล่าเจอได้ไหมเนี่ยเอาถ้าเกิดถ้าเกิด
ก็
ถ้าเกิดพี่หลอกพี่ไพว่าเจอได้เสียโบดเสียโบดเขาบรรจุเข้าชกกับชัยล่าทันทีเลยนะ
คือ ก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าเจอเจอได้ครับ
ได้ไหม
แต่ซี่โครงมันจะอยู่หรือเปล่า
อ๋อเฮ้ยเจอได้ไหมพี่พี่ถามคำเดียวเจอได้ไหม
ไอ้
เออเจอได้ไหม
ถ้าชกก็ชกได้
ไอ้
อ้าวอ้าว
ครับถ้าชกก็ชก
นี่ครับทุก
อ้าว
ถ้าถ้า
ได้ผมสู้
ทุกทุก
เป็นนักมวย
อยู่แล้วครับ
ทุกคนอ่าใช่ใช่
ถามว่านักมวยมันชกอยู่แล้วใช่ไหม
ครับผมสู้อยู่แล้วครับผมสู้อยู่แล้วครับ
ดูสู้ทุกคน
เอาเอาเอา
ไม่มี
อยู่ที่ความเหมาะสมของ
เอาเอา
ครับผมครับ
โปรโมเตอร์ใช่ไหมว่าสู้
พิกัดเท่าไหร่ ถ้าเกิดเจอนี่พิกัดเท่าไหร่ขอพิกัดเท่าไหร่ไทล่าชกได้ตั้งแต่พิกัดเท่าไหร่นี่
เอาเอาเอาร้อยยี่หกกับร้อยยี่แปดก็ได้
เอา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 เราเออเท่าไหร่เท่าไหร่
อ๋อทั้งสองปอนด์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่
เอาขอปอนด์ได้ไหม
ครับผมได้ครับน่าจะ
เอาละครับทีมงานพี่ดีอยู่เลย
ไม่ไฟแค่ทางมาที่แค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 ่
ฮะ เออ
ครับวันนี้เมียฉีดเท่าไหร่วันนี้
เอาละครับ อาเชียเท่าไหร่
อันนี้อาจีอาจีก็
เพราะว่าเออต้อง
อ่าอาจีสองหมื่นนะครับน่าจะ
อืม
อ่า
น่าจะ
เอออาอาจีเบื้องต้นนะครับสองหมื่น
เบื้องสองหมื่น
แล้วก็
เสียรถเสียรถอาชีพเท่าไหร่วันนี้
ค่าตัวให้หมดครับ
เสียรถให้หมดเลย
ก็สองหมื่นครับ
โอ้เสียรถให้สองหมื่น
จะจะตัวจะจะตัวให้อาชีไอ้ยให้
อ่าจัดตัวให้อีก
ให้ให้ค่าตัวหมด
ค่าตัวให้ค่าตัวหมด
จัดตัวไม่
เต็ม
คือไม่หัก
ไม่หักสักบาทเดียว โอ้โห
ผมจะไปหากับนักมวย
ไม่น้องไม่หักเหรอ
วันนี้ไม่มีเพลงอ่ะพี่ดอกไม้ไฟ
มีเพลงไหมมีเพลงไหม
เอาเพลงอะไรดี
เออ
บักบักคนสัวหรือเปล่าเอาแต่แต่วันนี้เอง
ขอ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 สาวแหล่เลยเอา
ฮะ
สาวแหล่
ได้มาพบคนงาม ชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวาน อะไรอีก
เอาละครับสุดยอดเลยยินดียินดี
โอเคครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับผมครับ